ถ้าคุณเป็นคนชอบดูสายท่องเที่ยว สายฮาสายเสนอความตลกแต่มุกไม่ฮาพาคนงง ผมแนะนำช่องผมเลยหนึ่งตู่พาตะลุย ถึงจะเป็นช่องน้องใหม่ แต่รับประกันความสนุกความเป็นธรรมชาติจากพวกผม แล้วเรามาเจอกัน อย่าลืมกดติดตามช่องเราด้วย ขอบใจมากๆครับเพื่อน อ่าครับสวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้มาพบกับผมนะครับช่องหนึ่งตู่พาตะลุยวันนี้เราจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวกันที่
โยนให้คุยแล้วเหรอ
โยนให้เพื่อนตลอดนะผมอ่ะ
ไปปทุมธานีครับ
อ่าอารมณ์คือแบบอยากไปดูตะวันตกดินใช่ไหม
ดงตาลเขาว่ามีดงตาลเป็นพันๆต้นเลย
ดงตาลสามโคกนะครับเพื่อนๆเราไปดู
ว้าวมาก
จะไปดูนี่ว่ามันจะว้าวจริงไหม อ่าเดี๋ยวให้เพื่อนๆดูรูปก่อนว่ามันจะว้าวตามนะตามในในกล้องหรือเปล่า
ไปดูกัน
นี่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 ประมาณนี้ นี่ครับนี่นี่อันนี้นะครับ อันนี้ไม่ใช่เดี๋ยวแป๊บนึง อ่า นี่ครับ
อีกห้าร้อยเมตร วิ่งตรงต่อไปยังถนนหมายเลขสามสี่หก
เป็นไงครับเพื่อนความรู้สึก
โอ้โห มันเลยอะ
มันนะครับนี่นะครับโอ้โห นี่นะครับอันนี้ก็คืออุ้ย ทางที่เราเดินทางมานะครับ
ที่ไข่เขาเนี่ย
สัญญาณ จี พี เอส
จี พี เอส ยังบอกแบบ ไม่รู้อ่ะ เฮ้ยเพื่อนเพื่อนพามาถูกวะเนี่ย
ไม่รู้ออกยังไงอ่ะ มันขายออกได้เหร้อ
โอ เฮ้ยเพื่อนออกได้นะ
ไม่รู้ว่ะ
นู่นเขาไปถ่ายรูปวิวกันตรงนู้นนะ
เออ
แล้วนี่เรามาทำอะไรกันตรงนี้เนี่ย
ว่าต้องถอยแล้ว
ถอยไหม
ถอยดิ
อ๋อ ว่าถอยก่อนเถอะเพื่อนเดี๋ยวกลับไม่ได้
ก็ธรรมดาครับการหลงคือกิจวัตรของพวกเราอยู่แล้ว
เพื่อนผมมันพาจะพาผมมาเที่ยวคาเฟ่ใช่ไหมแต่คือแบบว่าเนื่องจากเราก็ไม่เคยมาเนาะก็คือพาหลงกันเข้ามาในดงดงตาลเขาอะแต่ความจริงอะคาเฟ่มันอยู่ตรงนู้นตอนนี้ผมกำลังจะกลับรถแล้วไปคาเฟ่กันแต่ปัญหาคือตรงเนี้ยมันเป็นดินโคลนผมไม่รู้ว่ารถจะถอยได้ไหม เดี๋ยวมันลุ้นพร้อมกัน ถอยมาถอยมา อีกหน่อยนึงอีกหน่อยนึง อีกได้อีกได้อีกได้อีกพอพอพอไปหักหักไปก่อน
อีกนิดนึงได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้ลงแล้ว ขึ้นไปก่อน เดี๋ยวขึ้นไปก่อนโอเค อ่าหักหักหมดได้หักหมดได้ หักหมดได้ถอยไปถอยไปเดี๋ยวดูให้หักหมดหักหมด ถอยไปถอยไป ถอย อีกได้อีก ได้ยัง อ่านะครับก็รอดกันไปนะครับ
น่าถ่ายไปกินเนี่ยเลี้ยวซ้าย
เอ้ยเพื่อนเมื่อกี้ จี พี เอส บอกให้เลี้ยวซ้าย
โอ้ยเลี้ยว
<laughs> นี่นะครับ จี พี เอส บอกให้ผมเลี้ยวซ้าย โอ้ดูนะครับเพื่อนๆอันนู้นคือคาเฟ่ของเรานะครับอันนั้นคือที่นักท่องเที่ยวเขานิยมมากันแต่ที่ผมมากันนี่คือผมก็ไม่เข้าใจผมมากันทำไมนี่นะครับผมแนะนำว่าอย่าเชื่อ จี พี เอส เยอะนะครับเพราะ จี พี เอส พามา แต่เขาพามาถูกนะ
เออ ถูกถูก
แต่คือแค่แบบ เกินอ่ะนั่นมึงเห็นไหมลุงเขายืนมองอ่ะน่ะสวัสดีครับลุง
ไหนกันนะ
ผมจะไปนู่นน่ะ
อ๋อต้องคุณต้องไปโน่นยูเทิร์นโน่นกลับมาแล้วก็มาเข้าไอ้ก๋วยเตี๋ยววิศวะอ่ะ
ก๋วยเตี๋ยววิศวะลุง
อ๋อไอซอยเล็กๆป่ะครับ
เนี่ย อ่าซอยเล็กๆตรงเนี้ยจะมีก๋วยเตี๋ยววิศวะเขาเขียนไว้อ่ะก่อนถึงก๋วยเตี๋ยววิศวะนิดเดียวนี่เลย
อ๋ออันนี้ที่นาลุงเหรอครับ
หมอไม่ใช่นาเช่าเหรอ
อ๋อนาเช่าคือ
เดี๋ยวแต่ผมทำเองเลย
อ๋อครับแล้ว
<laughs>
สสิ่งที่ผมเข้ามานี่คือไม่มีใครเข้ามากันใช่ไหมครับ
อ๋อเนี่ยเป็นทางตัน <laughs> ดีดีเขาเปิดประตูไว้เขาเกี่ยวข้าวไงทางโน้นก็
<laughs> โอเคครับ
อ๋อ
เกี่ยวข้าว
อ๋อผมก็ว่าเอ๊ะคาเฟ่คาเฟ่ผมไปไหนวะ อ๋อสรุปผมต้องขี่ไปทางนู้นอ้อมไปเข้านู้นใช่ไหมครับ
<laughs> อ่าเนี่ยคุณคุณออกไปนี่แล้วคุณก็นี่เลยเลี้ยวเลี้ยวกลับมาเนี่ย ตรงเนี้ยมันจะมีก๋วยเตี๋ยววิศวะอยู่
อ๋อ อ๋อครับโอ้โหขอบคุณลุงมากครับขอบคุณครับ
ครับ
โอ้โห โอเคนะครับเพื่อนๆเอ่อก็ตามที่ลุงบอกแล้วกัน อ่ามันเป็นทางตันนะอย่าหาทำกันนะ
ครับเพื่อนๆ นี่นะ เป็นสะพานเดินข้ามไป ตัวนี้เพราะผมอยู่ร้าน The Aileen Cafe นะ ก็จะมีนักท่องเที่ยวมา นี่ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นโต๊ะเหมือนแนวชายหาดอ่ะ ก็สามารถซื้อพวกกาแฟกาแฟเค้กมานั่งกิน แล้วก็ชมวิวตะวันตกดินนะครับ ก็ถ้าใครจะไปดูวิวก็เดินเล่น มีสะพานข้าม เดินไปดูวิวพระอาทิตย์ตกดินนะ แล้วก็มีดงตาลตรงนั้น ผมบอกเลยว่าว้าวโคตรว้าวเลยสวยมาก ยังอีกยังไม่ห้ามกูอีกก็ตรงนี้นะเป็นจุดที่นั่งชมวิว ก็จะเห็นคลองมีทางเดินแล้วก็เห็นวิวต้นตาล
อืม
สวยอะ ตรงนี้ผมว่าเหมาะกับช่วงบ่ายไปแล้วนะ
อ่า
ถ้ามาเที่ยงคงจะร้อนน่าดูอะตอนผมมาสักประมาณห้าโมงครึ่งยังยังไม่ค่อยมีคนนะสักเย็นๆเออคนเริ่มมา มาก็ต้องเช็คเวลากันด้วยแหละ
ไป
เย็นๆผมว่าน่าน่าจะโอเคกว่าไปเดี๋ยวไปดูข้างในกัน
จะร้อนเหรอ
ขอโทษนะครับผมขอถามได้เลยสิ ไอไอเสียงที่มันดังนี่มันเสียงอะไรเหรอ
เสียงเขียด
เสียงเขียดค่ะ
เครียดอะ
ค่ะ
เขียดนะ
เขียด
ค่ะ
ชัวร์นะ
ชัวร์ค่ะ
ชัวร์ไหม
คิดว่างูเขียวไม่ใช่ใช่ไหมครับ
โอ้ย
ไม่ค่ะเขียดมันฮ้อง
มัน ห้องบอก
โอ้นี่คนอีสานหมดดิ
คนลาวคน
โอ
<laughs> คน
ลา
้โ
ลาวโอ้ย
ว
ห
สบายดีเนาะ
สบายดี
น่ารักจังเลยครับสวัสดีครับอุ้ยคนลาวสาวลาวมาเที่ยว
สิ
<laughs> อุ้ยสวยว่ะ
สวยไหม
เออบรรยากาศโคตรดีเลย
แต่พูดถึงนะถ้าถ้าพระอาทิตย์มันตกคือปกติในรูปที่เราดูน่ะตรงเนี้ยมันจะเป็นน้ำไง
จริง อ่ะ อ่า อ่าเป็นน้ำเป็นน้ำ
พอเป็นน้ำเวลาเวลาพระอาทิตย์มันตกมันสะท้อน
เออ มันสะท้อนใช่ไหม
เออ
มันก็ทำให้เกิด
เขาเรียกอะไร
การการหักเหของสีของแสง
ของแสงมีสี
<laughs> ก็จะมีแบบว่าแนว เขาเรียกอะไรอะเนี่ย
เออก็ประดับสไตล์
นะ สไตล์อะไรวะ
บ้านๆน่ารักน่ารักอ่ะ
แบบชาวบ้านชาวบ้านนะ
เออ
ชาวเหนือไหม
เออออกแนวชาวเหนือนิดหน่อย
โอ้ นี่เขาเรียกเปทรงหยดน้ำนะ
โอ
อ่าหยด้น้ำ สวยว่ะ
สวยไหม
แต่เดี๋ยวลองนั่งดิว่าแข็งแรงไหม
ได้ไหม
ได้อยู่นะ
อ๋อเป็นแนวอะไร
อันนี้ก็หมุนดูวิวได้ แต่ตอนนักท่องเที่ยวมาเยอะก็อาจจะผมว่ามีตบอ่ะ
โอ
เนี่ยเห็นรอยมือลงล่วงใส่ตบกันล่วงลงไป
้ <laughs> แย่งกัน
<laughs> ไม่ใช่ แย่งวิวแย่งวิวเออ
อันนี้ก็
นี่ครับก็จะมีนักท่องเที่ยว
โอ้ทำไมกล้องน้องเขาสว่างกันมากเลย
คุณแม่คุณลูกน่ารักมากเลยครับ
หนึ่งสองสาม
ย้อนวัยเด็กครับ
ความรู้สึกเป็นไงบ้างครับเพื่อน
นี่นะครับ เสียว
เสียวไหม
เสียวดิ
เสียวดิ
ยังอีก
ยังไม่หยุดอีก
ยังไม่หยุดให้กูอีก
โอ
โหมีครบนะตรงเนี้ย
้ เออ
เหมือนจะไม่มีอะไรแต่โหของเล่นเพียบเลย เออ
เฮ้ยโอ้ย สุดยอดเลยทำได้ไงวะ ไม่ใช่หรอกครับเพื่อนๆมันมืดไวนี่แหละและอีกอย่างคือ เราหลงทางกันด้วยแหละ
ใช่
เสียเวลาไปสักพักหนึ่งก็นั่นแหละตามที่
หลงทางเสียเวลานะแต่ถ้าหลงสบตาจะเสียการทรงตัวได้
เยโด
นี่ฝากไว้ ฝากไว้ให้คิดกัน
ขอขออีกคมหนึ่ง
อีกคมนึงเหรอ
เออผมเป็นคนเทาๆนะ
อ่า
วัดก็เข้าเหล้าก็กิน
เฮ้ย
โอ้โห ตกใจมึง
มึงจำใครมาเนี่ย
มึงจะตะโกนทำไม
สำหรับการเดินทางนะก็ เช็คอินมาที่ร้านนี่เลย The Aileen Cafe นะอยู่ที่ปทุมธานีอำเภอสามโคก ก็การเดินทางก็ง่ายๆมาจากรังสิตกรุงเทพก็ตาม จี พี เอส มาเลยแต่ว่า จี พี เอส อ่ะมันมันมันจะไปปักหมุดอีกจุดหนึ่ง
อ๋อไม่จี
อ่า
พี เอส อะที่ผมเช็คอะมันจะไปปักหมุดอยู่ตรงนู้นเลยตรงกลางนาเลย
เออ เออ
มันเลยไม่ได้ไง
แต่มันมันทำให้เราอ่ะต้องไปอีกทางหนึ่ง แต่จริงๆแล้วมันมีร้านก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยววิศวะร้านใหญ่เลยอ่าคุณเจอคุณก็เลี้ยวเข้ามา
อ๋อ ก็คือเจอเลย
เออคุณยูเทิร์นปั๊บเตรียมตบไฟเลี้ยวเข้าเข้าเข้าด้านซ้ายเลย
ก็คือเจอร้านเลย
เจอร้านเลยสักสองร้อยเมตรห่างจากยูเทิร์นนะ
โอ โอเค
ฝากไว้ด้วยเพราะว่า
สำคัญ
ถ้าตรงนี้ถ้าเลยก็คือโอ้โหยาว
ยูเทิร์นใหม่อ่ะ
ยูเทิร์นใหม่เมื่อกี้ผมฟัดไปสามรอบ
โอ อ่า
เพลินกันเลยทีเดียวเชียว
ทุ่งนาแดนนี้คงล้างไปอีกนาน
คุณ คุณเห็นทองกวาวบ้างไหมครับ
บอกนะว่าคุณคือ
ไอ้ขาว
นี่คุณคือไอ้ขาวใช่ไหม
ใช่ อ่า ตรงนี้นะครับ นอกจากจะเป็นคาเฟ่ที่เรามาดูวิวต้นตาลมากินอะไรแล้วครับ
อ่า
ตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่เวลาจังหวัดปทุมธานีปทุมธานีเนี่ยเขามีการแข่งขันกีฬาสักอย่างเนี่ยเขาจะมอบรางวัลกันตรงนี้
อ่า เหรอ
อ่า ตรงนี้คือที่สี่นะครับ
อ๋อที่สี่
อ่า ที่สาม
ที่สาม
ครับ คนเป็นแชมป์ก็จะอยู่บนนี้ครับ มั่วนะ
อ่าที่ผมยืนอยู่นี้นะครับเพื่อนๆ
เออครับ เออ
เออทางร้าน The Aileen Cafe เนี่ยเขาก็จะจัดร้านแนวแนวคล้ายๆกึ่งทะเลหน่อย
อ่า ครับอ๋อ
ส่วนส่วนตรงนู้นผมขอขอพูดหน่อยคือที่จริงอ่ะฝั่งนู้นอ่ะถ้าถ้าหน้าน้ำเนี่ยครับน้ำอ่ะจะเต็มเต็มวิวเลยอ่ะเต็มทุ่งนาแล้วมันจะสวยมากเหมือนในรูปเลย
อ่า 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 อื ม
ตามรีวิวที่คนอื่นเขามากันอ่ะแต่เราแบบมาแล้วมันไม่แห้งไง
อืม
ก็ได้ feeling ไปอีกแบบนึง
วันนี้เราได้มากินมาเที่ยว
อืม
แค่แค่แค่ที่เดียวก็ว้าวอยู่นะ
ใช่ไม่
ก็ถือว่าพอสมควรละ ได้มาชมวิว ได้มากิน
ยุงกัด
กินเค้กกินน้ำของร้าน The Aileen Cafe ที่อำเภอสามโคกปทุมนะ
ใช่ อ่า
อ่า
แล้วก็มา
ครับ
มาชมพระอาทิตย์ตกดินใช่ไหมแต่เห็นไหมไม่เห็นนะ
อ่า เห็นไหม ไม่เห็นนะ
คือพระอาทิตย์ตกในมุมที่เราไม่เห็นน่ะ
ไม่เห็นแต่ก็ไม่เป็นไรก็สวยอยู่
ใช่สวยอยู่ครับ
แนะนำแนะนำจริงๆ
อืม
ไม่ใช่จะอวยกันเอง
โอ้
ไม่ใช่จะอวยร้านเขาสวยจริง
เวลาเวลาที่สมควรมาควรสักบ่ายๆเนาะ
อืม บ่ายสามสี่โมงเนาะ
เออบ่ายสามสี่โมงไม่ไม่ควรดึกมากเพราะว่าแบบว่ามันจะมองวิวไม่ค่อยเห็นนะครับ
อ๋อ ครับ
มันก็มืดแล้ว
อืมอืม
อ่าสถานที่ท่องเที่ยววิวดีๆเหมาะกับการนั่งชิลๆรับประทานอาหารก็แล้วแต่สไตล์ของเพื่อนๆเลยแล้วกัน
ครับ ครับ อืม นะ ใครได้ดูวิดีโอนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะ แฟนคลับเราที่ติดตามอยู่แล้วก็
อ่า
ขอบคุณมากๆ เหมือนเดิมเลย
ครับผม
อ่าสำหรับคนที่จะเข้ามาใหม่ ถ้าดูถึงจุดนี้ช่วยติดตามหน่อยนะ ขอเหอะ
อาจจะได้มีแรง
นะ เป็นกำลังใจให้พวกผมด้วย
เขาเรียกอะไรมีแรงการทำคลิปต่อไปอ่าโอเคนะครับสำหรับวันนี้พวกเราลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่
ได้ได้ได้ ครับ
อี พี ต่อไป
ครับผม
ว่าเราจะไปเที่ยวกันที่ไหนสวัสดีครับเฮ้ยเฮ้ยไม่